มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าอาวาสยังตกใจค่ะ หลังเห็นยอดกฐินวันสุดท้าย สืบเนื่องจากกรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความ บอกบุญชาวเน็ตความว่า ขออนุญาตบอกบุญอีกวัดนะจ๊ะ น่าสงสารวัดมากๆ ปีนี้วัดท่ามะเฟืองหมู่ที่สาม ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ยังไม่มีคนมาจองกฐินเลย ท่านพระครูเจ้าอาวาสท่านร้องไห้ในที่ประชุมการกรรมการหมู่บ้านในการประชุมครั้งนั้นนะคะ บอกว่าให้ช่วยกันหน่อย ซึ่งทำให้พระครูสังฆรักษ์ประพันธ์ ญาณพัทโท เจ้าอาวาสวัดท่ามะเฟืองถึงกับร่ำไห้กลางที่ประชุม หลังจากข่าวดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปทำให้มีชาวพุทธร่วมเข้ามาทำบุญอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้มียอดเงินที่ร่วมทำบุญกับกฐินวัดท่ามะเฟือง มีคนบริจาคแล้วถึง สิบหก ล้านบาทนะคะ รวมถึงมีคนมาจับจองร้านค้าอีกกว่า สามร้อย ร้านค้าแล้วค่ะ ซึ่งทางวัดระบุว่ายอดเงินดังกล่าวนั้นจะนำไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรม และหากเหลือจะนำไปสร้างอุโบสถต่อไปค่ะ ทว่าแรงศรัทธายังไม่หยุดแค่นั้นนะคะ เมื่อล่าสุดที่วัดท่ามะเฟืองหมู่ที่สาม ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนั้น ได้มีชาวพุทธมาจัดเตรียมงานเพื่อฉลองกฐินสามัคคีกันในวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพระภิกษุสงฆ์คณะกรรมการวัดพร้อมด้วยชาวบ้านและก็เจ้าหน้าที่เทศบาล ตำบลห้วยชินศรีได้ช่วยกันจัดเตรียมสถานที่ในที่ส่วนต่างๆ อาทิศาลาประกอบพิธีสถานที่รองรับประชาชน โรงทานและลานจอดรถนะคะ ซึ่งคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาจากทั่วสารทิศจำนวนมากค่ะ นอกจากนี้นะคะที่กุฏิเจ้าอาวาสยังคงมีประชาชน จากในจังหวัดราชบุรีและก็ต่างจังหวัดจำนวนมากเดินทางมาร่วมทำบุญที่วัดเป็นจำนวนมากค่ะ และให้กำลังใจกับทางพระครูสังฆรักษ์นะคะ เจ้าอาวาสวัดท่ามะเฟืองไม่ขาดสาย มีการนำพุ่มกฐินและก็กองผ้าป่าแล้วก็สิ่งของบริวารมาถวายค่ะ พร้อมทางแจ้งความประสงค์ในการเป็นเจ้าภาพอาหารออกโรงทาน เพื่อร่วมทำบุญเลี้ยงผู้ที่มาร่วมงานนะคะ ซึ่งมียอดล่าสุดอย่างไม่เป็นทางการกว่า เจ็ดร้อย ร้านค้า โดยจะเดินทางมาจากจังหวัดต่างๆ เพื่อที่จะมาร่วมงานมหาบุญครั้งใหญ่ในวันนี้ค่ะ ขณะที่ยอดเงินที่ประชาชนทั่วสารทิศนะคะ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ได้โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของทางวัดท่ามะเฟือง ในทุกช่องทางแล้วก็รวมกับยอดเงินที่มีประชาชนเดินทางมาทำบุญที่วัดนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม มียอดล่าสุดนะคะ ยี่สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท จุดหกสิบสี่ สตางค์ค่ะ ซึ่งทางธนาคารออมสินสาขาศรีสุริยวงศ์ โดยคุณชนัญชิดาตันตระกูล ผู้จัดการสาขานะคะ ได้นำเจ้าหน้าที่ของธนาคารพร้อมด้วยเครื่องนับเงินมาช่วยกันนับเงิน และนำเงินเข้าบัญชีเงินฝากของทางวัด เพื่อร่วมอำนวยความสะดวกกับทางวัดอีกด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะสำหรับช่วงงานของวันนี้จะมีขบวน แห่พุ่มกฐินและก็ผ้าป่าสามัคคีนำโดย คณะมังกรทองซึ่งได้จัดพญานาคแล้วก็การเชิดสิงโต เป็นสิงโตทองจำนวน ห้า ตัวนะคะ ตามด้วยขบวนพุ่มกฐิน ขบวนกองยาว ขบวนม้า ห้าสิบ ตัว ขบวนวัวเทียมเกวียนอีกนับ สิบ เล่ม ตามด้วยขบวนรถชอปเปอร์ ขบวนนางรำ แล้วก็ปิดท้ายด้วยขบวนรถแห่มินิคอนเสิร์ต ซึ่งได้จัดมาเพื่อร่วมทำบุญกับทางวัดโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อแห่พุ่มกฐินและก็ผ้าป่าสามัคคีเข้าสู่ศาลาประกอบพิธี ภายในวัดท่ามะเฟืองในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และจะมีพิธีทอดกฐินและก็ทอดผ้าป่าในเวลา สิบสามนาฬิกา โดยมีนายอำเภอเมืองราชบุรีเป็นประธานในพิธีค่ะ ทางนี้นะคะ ทีมงานมดข่าวพาเพลินเอง ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับการทำบุญกฐินในครั้งนี้ด้วยนะคะ สาธุค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ